กันจอมพลังพาแม่ปลาสาวติ๊กต็อกคนดังแม่ของนายแทนเข้าร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หลังลูกชายและเพื่อนถูกกลุ่มการ์ดในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในจังหวัดชลบุรีทำร้ายร่างกาย โดยนายโกเพื่อนของลูกชายได้รับบาดเจ็บสาหัส กระดูกอ่อนคอหักและเลือดคลั่งในสมองแม่ปลาแม่ของนายแทนเล่าว่าหลังจากเกิดเหตุมีตำรวจบอกให้เบาๆหน่อยในเรื่องของการให้ข่าว รวมถึงมีคนแจ้งว่าเจ้าของร้านรู้จักกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ในจังหวัดหลายคน และตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร เพียงเรียกมาสอบปากคำทำให้เกรงจะไม่ได้รับความเป็นธรรม ซึ่งตอนนี้ก็รู้สึกไม่สบายใจ และรู้สึกร้อนใจ เพราะหลังจากเกิดเหตุมีชายเดินมาอ้างตัวเป็นตำรวจมาข่มขู่ จึงตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นตำรวจจริงอยู่ในเหตุการณ์ทำไมถึงไม่ช่วยลูกชายและเพื่อน ยังมาบอกอีกว่าไปหาเรื่องและก่อเหตุก่อน แต่ความจริงทำไมเพื่อนลูกถึงบาดเจ็บสาหัส ซึ่งทราบว่ากาดที่ใช้ในร้านเป็นทหารมาก่อน ในส่วนของเจ้าของร้านได้เข้ามาขอโทษ และบอกกับตนว่าจะดำเนินการกับลูกน้องในร้านให้ และจะตามตัวคนที่ทำร้ายร่างกายลูกชาย รวมถึงจะเยียวยาให้ ซึ่งเรามาฟังน้องแทนเล่าเหตุการณ์กันค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นผมเข้าไปห้องน้ำกับเพื่อนครับ เพราะว่าประตูห้องน้ำมันล็อกไม่ได้ครับ แล้วก็มีคนแจ้งการ์ดว่าอ่ามีคนเข้าห้องน้ำสองคนไปดมเคครับ แล้วก็ถีบประตูเข้ามาครับ แล้วเพื่อนผมเพื่อนผมก็ดันประตูกลับไป เพราะว่าผมนั่งโป๊อยู่ครับ แล้วการ์ดการ์ดก็ถีบประตูเข้ามาอีก แล้วก็ถามว่าพวกมึงดมเคกันเหรอ เพื่อนผมก็บอกไปว่าผมมานั่งเฝ้าเพื่อนครับ
อืม
ครับเพื่อนผมพูดแค่นี้เลยครับ แล้วก็เขาก็ไม่ถามอะไรอีกเลย แล้วก็ใส่ใส่พวกผมเลยครับ
อืมนั่งข้างในหรือนอกห้องครับเพื่อนเรา
อ่าโดนข้างในก่อนครับ แล้วถึงถึงลากเข้าไปข้างนอกครับ
หมายถึงว่าเพื่อนเรานั่งเฝ้าเราในห้องน้ำห้องเดียวกันเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ ประตูมันล็อกไม่ได้
อืม
อ๋อก็เลยคอยดันไว้ให้
อืม
ใช่ครับ
อืม
ไอ้คนหัวเขียวที่ลากออกไปเนี่ยคือคนนั้นไม่ใช่การ์ดใช่ไหม
ไม่ใช่การ์ด
คนที่มาเคาะประตูทีแรกคนตัวใหญ่จะเป็นการ์ดไหม
ใช่ครับ คนแรกเป็นการ์ดครับ
อืม
แล้วแล้วคนคนที่การ์ดคนนั้นมีการต่อยเพื่อนหรือต่อยเราในห้องน้ำไหมครับ
ใช่มีมีต่อยครับ ต่อยก็ต่อยเพื่อนผมก่อนครับ
อืม
อ่าต่อยในห้องน้ำก่อน
ปล่อยเพื่อนเราก่อน
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็
แล้วก็นัวกันอยู่ในห้องน้ำเลยครับ แล้วก็ลากลากเพื่อนผมออกไปข้างนอกครับ
คนที่ลากเนี่ยเป็นการ์ดหรือเป็นคนที่หัวเขียวโลลากใช่ไหม
หัวหัวเขียวครับ
หัวเขียวลากออกไปแล้วไงต่อ
ใช่
อืม
ฮะ
แล้วก็ไปไปกระทืบตรงอ่าอ่าข้างข้างโถฉี่ครับ
อืม
ใช่ แล้วผมก็เข้าไปห้าม ผมก็โดนลูกหลงไปด้วย
ครับตอนนั้น
อืม
แล้วส่วนตัวเราโดนอะไรมั้ยตอนนั้น
อ่าผมโดนโดนถีบให้ล้ม แล้วก็โดนกระทืบหน้าครับเอ่อเบ้าใต้ตาแตกครับ
อืม
ตอนนั้นเราทำธุระอยู่คือใส่กางเกงหรือยังตอนเล่นออกไป
ผมไม่ได้ล้าง ผมใส่กางเกงเลย
ไอ้คำว่าขาใหญ่เนี่ยนะผมเชื่อไม่มีขาใครใหญ่กว่าโลงหรอกนะครับนะก็อย่าอยู่กันเยอะแล้วก็อย่าเก่งกันให้มากนะครับนะอยู่เยอะแล้วเก่งเนี่ยนะเวลาท่านทำเนี่ยท่านแย่งกันทำเดี๋ยวเวลาติดคุกอ่ะเกี่ยงกันติดผมเห็นมาหลายคนแล้วนะเกี่ยงกันติดเดี๋ยวก็โยนคนนั้นทำคนนี้ทำแล้วเมื่อกี้เห็นทาง พี่กนกแจ้งว่ามีคนที่ไม่ใช่การ์ดด้วยใช่ไหม ไม่ใช่การ์ดด้วยไม่ใช่หน้าที่ของท่าน ท่านเข้ามายุ่งอะไรครับเรื่องนี้ นะเดี๋ยวท่านก็จะได้รู้นะครับว่าการที่ท่านเข้ามาร่วมแจมเนี่ยมีคนที่ท่านไปแจมด้วยเนี่ยเขาจะมาช่วยเหลือท่านไหมนะครับก็ต้องดำเนินคดีทุกคนนะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องทุกคนที่เข้ามายุ่งเหยิงนะแล้วก็ผมฝากไว้เลยนะครับคือเคสนี้อยู่ในการดูแลของผมนะถ้าใครไปคุกคามที่บ้านหรือไปยุ่งเหยิงเจอกันนะครับเดี๋ยวจะลื้อให้เละเลยนะครับ